กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะครับในช่วงสนทนาของหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาครับวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โล่ห์เลขา กรรมการแพทยสภาและประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยได้ทำความรู้จักกับท่านไปแล้วนะครับในช่วงที่แล้ว วันนี้เรากำลังคุยกันในเรื่องเร่งด่วนในระบบสุขภาพที่รัฐบาลใหม่นั้นควรจะใส่ใจนะครับ คุณหมอครับได้ฟังนโยบายของแต่ละพรรค
ครับผมฟังดูเหมือนกันผมพยายามจะดูว่าเขาจะพูดอะไรกันบ้างนะ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องสุขภาพเนี่ยนะฮะ
คือดูในต่างประเทศเอางี้ในต่างไม่ว่าในสหรัฐในอังกฤษเวลาเขาโต้วาทีกันในโทรทัศน์นะไม่ว่า BBC หรือของ
อเมริกาก็ดีนะ
อเมริกาเนี่ยเขาจะเน้นอยู่4เรื่องนะส่วนใหญ่
อือฮึ ครับ
เศรษฐกิจ
อือฮึ
การต่างประเทศ
อือฮึ
สุขภาพ
อือฮึ
การศึกษา
ครับ
4เรื่องใหญ่
อืม
ของเราเน้นอยู่เรื่องเดียวนะเศรษฐกิจก็เน้นในเรื่องการแจก
อืม
แถมอย่างเดียว
อืม
ไม่ได้บอกให้ชัดเจนว่าจะทำยังไงให้ประชาชนหรือประกันราคาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกวิธีการทำไงให้มันประชาชนมีรายได้ดีขึ้น
อืม ล่อไว้อย่างเดียว
โดยของตัวเองนะ
อืม
คือให้ประชาชนเนี่ยพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดไม่ใช่ไปแจกเพราะการแจกนี่ไม่ยั่งยืน
อืม
ทำยังไงให้เขาสามารถตกปลาได้ไม่ใช่เอาปลาไปแจก
อืม อืม
อันนี้ผมว่าสำคัญไม่อยากให้คนไทยกลายเป็นพวกคล้ายๆขอทาน
อืม
มีแต่จะขออย่างเดียวเลยไม่คิดจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์
อืม อืม
ต้องแก้นิสัยเนี่ยต้องเพราะวิธีการเราไปทำเนี่ยทำให้ทุกคนงอมืองอเท้า
อืม
ไม่ช่วยเหลือตนเอง
ครับครับ
ซึ่งอันนี้จะไม่เสียหาย
ครับ
ในระยะยาวอาจจะเห็นผลดีระยะสั้น
อืม
แต่สร้างปัญหาระยะยาว
อืม
แม้กระทั่งการสมานฉันท์ผมว่าเป็นเรื่องดีแต่ต้องอย่าลืมนะว่า
อืม
ควรจะมีการปลองดองแต่ใครทำผิดกฎหมาย
อืม
ต้องทำโทษ
อืม
มิฉะนั้นแล้วต่อไปอนาคตทุกคนจะทำผิดกฎหมายเพราะอะไรมาต่อไปมันคงจะสมานฉันท์ยกโทษให้เรา
อืม
ไม่ได้อันนี้มันจะสร้างปัญหาระยะยาว
ครับ
มันดีระยะสั้นแต่แก้ปัญหามันสร้างปัญหาเนี่ยเพราะฉะนั้น
สร้างปัญหาระยะยาว
ใครทำผิด
บรรทัดฐานสำคัญ
ต้องสำคัญอันนี้ต้องทำให้
อืมอืม
แล้วการรักษากฎหมายเนี่ยสำคัญ
ครับ
เราหย่อนยานมาก
อืมครับ
นะไม่ว่า ใส่หมวกกันน็อกผ่านหน้าตำรวจแล้ววิ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าตำรวจไฟแดงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ต่างประเทศแบบนี้เราไม่เคยเห็น ฝรั่งเห็นงงหมด
ฮะ
อันนี้เป็นอัน
ก็จะมี
ที่ แล้วเราเน้นเรื่องปัญหาทางด้านสุขภาพเป็นนโยบายเนี่ย
ฮะ
น้อยมาก
ครับ
เราไปเน้นเรื่องแจก
มีโดนบ้างไหมฮะมีนโยบายของ
ไม่มีใครพูดออกมาชัดเจนเลยว่าจะทำยังไง
ฮะ
นะผมดูว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำตอนนี้เราก็จะดูว่าปัญหาสุขภาพเรื่องโรงพยาบาลที่กำลังล่มจมหมด
อืม
ใช่ไหม
ที่บอกว่าไม่มีเนินเนี่ยนะฮะ
ขาดทุนหมดเลย ไม่
ราบหมดเลย
ลาบหมดโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยตอนนี้ขาดทุนหมดแล้วตอนนี้
อืม
อีกไม่นานเนี่ยก็จะมีปัญหาการบริการก็จะแย่ลง
อืม
ท่านผมคิดว่าต้อง คือระบบการกระจาย การส่งต่อเนี่ยมันต้องมาปรับปรุงนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเปิดโรงพยาบาลไปถึงตำบลหมู่บ้านมันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะ หมอไปอยู่ก็อยู่ไม่ได้เพราะมันมีคนอยู่100-200
อืม
คนไม่ได้ป่วยทุกวัน
อืม
เราต้องการจะเป็นพยาบาลหรือใครที่ดูแลแล้วก็ทำระบบส่งต่อให้ดี
อืม
แล้วที่เป็นศูนย์ต้องมีความสามารถพร้อมแต่ไม่ใช่กระจายไปหมดมันเลยกลายเป็นกระจัดกระจาย
อืม อืม
แล้วทุกคนก็อยู่ไม่ได้
อืม
เราหาอะไรดีไม่ได้สักอัน
อืม
ในต่างประเทศเวลานี้แนวโน้มใหม่เนี่ยจะเป็นศูนย์แบบเนี่ยศูนย์หัวใจศูนย์อะไร ชื่อเพราะว่า
เฉพาะทางเลยอืม
เฉพาะทางเลยเพราะอะไรมะทำได้ดีขึ้นถูกลงเชี่ยวชาญมากขึ้น
อืม
ประหยัดทุกอย่างพร้อมหมดแทนที่เอาเครื่องมือไปซื้อทุกแห่งหมดแล้วทำอะไรไม่ได้ไปตั้งไว้โชว์เฉยๆว่าฉันก็ทำได้แต่จริงๆทำไม่ได้ไม่มีคน
อืม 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 อืมอืม
แล้วคนทำก็เหนื่อยคนเดียวทำได้ไงมันต้องเป็นทีมใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็ต้องมานั่งแกะเรื่องนี้แล้วก็
ดูเหมือนจะไปเน้นพัฒนาฮาร์ดแวร์แต่ว่าซอฟต์แวร์นี่ตามไม่ทันนะฮะอาจารย์อืม
ไม่ ตามไม่ทัน แล้วผมอยากเห็นบางอย่างเนี่ยในระบบเนี่ยกระจายอำนาจมากกว่านี้
ครับ
คือผมไม่คิดว่าจะรวมศูนย์แล้วจะดี
อืม
อย่างที่เราพยายามจะรวมทุกอย่างเข้ามาในที่เดียวกันหมด
อืม
อันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่าอะไรก็ตามที่เลวแล้วอยู่ได้มีเหตุผลเดียวนะ ผูกขาด
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องให้มีการแข่งขัน
ครับ
ให้แข่งขันกันเพื่อจะได้แข่งกันทำดี
อืม
แม้กระทั่งซื้อของผมยังคิดว่าเอ๊ะ รัฐบาลไปแล้วไปเปลี่ยนใหม่ว่าซื้อโดยคนคนเดียวกลุ่มเดียว บอกว่าซื้อได้ถูกกว่าซื้อจำนวนมากอันนี้ไม่จริง
อืม
นานๆไปเนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นแล้วในสุดมันจะฮั้วกันได้
อืม
เพราะฉะนั้นในต่างประเทศไม่ว่าใน อังกฤษอเมริกาหรือว่าในแคนาดาผมแคนาดาเห็นชัด
อืม
หรือในออสเตรเลียหรือในอเมริกา
อืม อืม
เขาแต่ละรัฐเนี่ยเขาซื้อกันเองนะ
อืม
แล้วแข่งขันกันด้วยใครซื้อได้ถูกกว่า
อืม
เขาไม่เคย ซื้อที่เดียวมันจะได้มีหลายที่
อืม
พอซื้อคนเดียวซื้อหมดมันก็เหลือบริษัทเดียว
อืม
ในสุดเออก็พังหมด
อืม
พอพังหมดปั๊บทีนี้ราคาขึ้นได้เลย
อืม
ใช่ไหมแล้วมันผูกขาดนี่อันตรายนะถ้ามันเสียมันเสียหมดทั้งชุด
บ้านเราไม่มี anti trust law ด้วยนะฮะ
มันขาดตลาด ใช่เมืองนอกนี่จะไม่อเมริกานี่มี antitrust
อืม ไม่ได้เลยนะฮะอืม
ไม่ได้ ใช่ไหมอันนี้เราพยายามจะรวมทุกอย่างเป็นศูนย์เดียว
อืม
ซื้อยาซื้อแล้วบางทีมันมี conflict
อืม
กรรมการสปสช
อืม
ที่บริหารกับกรรมการองค์การบริหารกรรมคนเดียวกัน
อืม
มันก็ต้องบอกเสนอซื้อนี่เนี่ยซื้อของเรา
อืม
ซึ่งมันมีอันนี้มาถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่
อืม ครับ
จริงๆไม่ควรให้เกิดแบบนี้แล้ว
อืม
ผมคิดว่าน่าจะต้องบริการเนี่ยนะ ผมอยากเห็นการกระจายอำนาจไป
อืม
เป็นเขตๆเลยสมมติว่าสาธารณสุขเนี่ย มี12เขตหรือกี่ภาคก็แบ่งไปแล้วก็เพราะถ้าโรงพยาบาลเดียวเนี่ยคนประชากรไม่พอเงินไม่พอ
อืม
แต่ถ้าเหมือนแต่ประเทศที่เจริญที่ทำเศรษฐกิจได้ดีๆเนี่ย
อืม
มันมี 3-4 ล้านคนทั้งนั้นนะ
อืม
ประเทศมันเล็ก
อืม
เพราะถ้าเราทำแบบนี้ 3-4 ล้านคนเราบริหารจัดการ
อืม
ทุกอย่างครบวงจรในตนเอง
ครับ
มันจะทำได้ดี ในอังกฤษเนี่ยเวลานี้ก่อนนี้พยายามรวมศูนย์เดี๋ยวนี้ก็พยายามจะแยกมาแล้วส่งไปโดยตรงเพราะว่าการที่รวมศูนย์
อืม
เขาเสียเงินเยอะมากเขาคิดว่าถ้าแยกไปเนี่ยเขาตัดเงินออกไปได้30,000
อืม
กว่าล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
จากไอ้ตัดไอ้กองกลางนี่ออกไป
อืม
ให้ไปโดยตรงแล้วท้องถิ่นเนี่ยความต้องการไม่เหมือนกัน
อืม
หลายท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการจ่ายด้วย
อืม
มันก็จะดีขึ้น
อืม
แทนที่จะมารวมอันนี้อยากเห็นว่ากระจายอำนาจออกไป
ผู้ชมอาจจะสับสนเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าไม่ควรจะให้มีกระจายไปทั่วอันนั้นคือตัวคลินิกใช่ไหมครับหมายถึงที่ว่าให้เน้นระบบส่งต่อ
คือ ระบบส่งต่อให้ดีแต่ว่า
อืมไม่ใช่ว่าต้องไปเปิดโรงพยาบาลทุกที่
ทุกหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็น
อืม
แต่ที่บอกผมบอกว่ากระจายหมายว่ากระจายเป็นเขตใหญ่ๆ ในเขตใหญ่ๆนั้นจะมีทุกอย่างพร้อม
อืม ครับ
มีตั้งโรงพยาบาล ขั้นปฐมภูมิที่ดูไข้ทั่วไปจนกระทั่งถึง
อืม อืม อืม
ตติยภูมิคือหมายว่าผู้เชี่ยวชาญเลย
ครับ
คือไม่ต้องเดินทางมาถึงกรุงเทพทุกเขตเนี่ยสามารถ
อืม อืม
คือถ้าจะเห็นว่าต่างประเทศเมืองใหญ่เนี่ยเขาประมาณล้านคนหมดเขามีมหาวิทยาลัยของตนเองมีอะไรต่างคือคนอยู่ที่นั่นไม่จำเป็นต้องมากรุงเทพ
อือฮึ ครับ
สามารถจะเรียนวิศวะเป็นหมออยู่ในเขตนั้นได้เลย
อืมอืม
แล้วทำกิจการธุรกิจเหมือนในเขตนั้นได้เลย
อืม
ความแตกต่างมันน้อยมาก
ไม่ต้องเคลื่อนย้ายอะไรกันมากอืม
ไม่ต้องเกินใหญ่ ไม่รวมศูนย์
อืม
แล้วไอ้คนที่รวมศูนย์มันจะดูแลจนปลายเนี่ยไม่รู้ปัญหาเขา
อืม
เท่ากับคนในท้องถิ่นนั้นแต่ท้องถิ่นไม่ใช่ว่าผมบอกว่าเอาแค่คนแสนคน200,000
อืม
คนมันทำไม่ได้
อืมอืมอืม
ต้องเป็นล้าน
อืมอืมอืม
3-4 ล้านคน
ครับ
กระจายเขาจะดูแลได้อย่างดีเลย
อืมอืม
คือต้องรวมเป็นเขตแบบนี้ไป
อืม
คือต่างประเทศผมเห็นเลยเขาซื้อของเขาก็เป็นเขตก็ซื้อนะเราแข่งขันกันเดียวใครซื้อดีกันไม่จำเป็นต้องซื้ออันเดียวกัน
อืม อืม
แล้วก็จะมี แล้วแต่เอกชนก็จะมีหลายอัน
ครับ
มีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนดีขึ้น
อืมอืมอืม
นะอันนี้ก็เป็นอันที่อยากจะเห็นนะแล้วก็ผมเป็นห่วงเรื่องไอ้องค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย
อืม
เวลาคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญต่างๆมันคงต้องแก้หลักเกณฑ์อ่ะ
อืมอืม อืม
เพราะว่าทำไมนะการเลือกผู้ทรงวุฒิเลือกไปเลือกมามันคนเก่าหมดเลยในทีมเดียวกันหมด ทุกองค์กรที่มีเนี่ยผมดูนะ NGO ก็จะมีคนอยู่ไม่กี่คน
อืม
ไล่ตัวได้เลยผมว่า
อืมอืม
เป็นทุกองค์กรเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ก็วิธีการจัดวิธีการระเบียบตั้งเนี่ยผมคุณเห็นว่า พวกผู้แทนของไฟฟ้าประปารถไฟมีสมาชิกเป็นแสนเลย
อืม
ไม่เคยได้รับเลือกแต่ไม่รับเลือกเนี่ยมันคนเก่าหมดมีอยู่ 4-5 คนก็ตั้งเป็นชมรมอันหนึ่ง4-5 คนตั้งชมรมมันก็มีตั้ง100 กว่าชมรมในกระทรวงสาธารณสุขมีกว่า100ชมรม
ครับ
พวกนี้ก็มันมีชมรมมันเยอะอะไอ้นั่นมันชมรมเดียวอะ
อืม อืมอืม
คนเยอะแต่มันชมรมเดียว
อืมอืม
เมื่อโหวตก็ได้1 คะแนนไอ้นี่เล็กๆนี่มันได้คะแนนเยอะแยะบวกมันก็ชนะหมดอะ
อืม
มันก็จะมันต้องมาดูใหม่แล้วว่า
อืม
วิธีการคัดเลือกเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้
ครับ
มันกลายเป็นคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยฟอร์มไปแล้วแล้วก็ได้ทุกครั้งได้ทุกเรื่อง
อืม อืมอืม
แล้วมันไม่เป็นกลางจริง
อืม
เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญจริงด้วย
อืมครับถ้าเกิดมองหัวเรือใหญ่เลยนะฮะคนที่กำลังจะมาเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนี่นะฮะอาจารย์อยากจะได้คุณสมบัติแบบไหนครับ
ผมบอกงี้นะคนที่มาดูกระทรวงสาธารณสุขนะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอนะ
อืม
อาจจะไม่ประโยชน์ด้วยไม่ควรเป็นด้วย
อืม อืม
คนที่สนใจในด้านสุขภาพมา
อืม
หรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วสนใจด้านนี้แต่เอาคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเลยเนี่ยมาเป็นเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าไม่ได้นะ
อืม
บางทีเขาคิดว่าเอ๊ะ ผู้บริหารเนี่ยเป็นใครก็ได้ตัดสินใจอย่างเดียว
อืม อืม
แต่คุณไม่มีแนวคิดชี้นำ
อืม
อยู่ที่ผู้ที่คนที่มาให้คุณแนะนำเนี่ยแล้วเขามีผลประโยชน์หรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
อืม
มันต้องหลายอย่างนะการตัดสินใจเนี่ยมันต้องมีพื้นฐานอยู่บ้าง
อืม
ฟังอย่างเดียวเนี่ยถ้าเขาข้อมูลผิดเนี่ยคุณผิดเลย
อืม
ต้องรู้อยู่บ้างเพราะจริงว่าต่างประเทศเนี่ย
ครับ
รัฐมนตรีแต่ละสาขาเนี่ยนะเขามีความรู้ในสาขานั้น
อืม
ค่อนข้างดี
อืม
จะมาทำเรื่องเทคโนโลยีก็ต้องรู้เรื่องเทคโนโลยีไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยมาเป็นแล้วบอกผมตัดสินใจได้ไม่ได้
อืม อืม
ไปดูตามอายุงานว่าผมเป็นผู้แทนมากี่ปีเพราะฉะนั้นผมต้องเป็นรัฐมนตรีก่อนไม่ใช่มันคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถไม่มีทางได้เป็นนะเพราะคิวไม่ถึงแต่จริงเขาเหมาะสมกว่าตั้งเยอะใช่ไหม
อืม อืม อื ม
ผมว่า ต้องดูความสามารถ
อาจารย์คิดว่าจะเห็นในรัฐบาลชุดนี้ไหมครับ
ไม่แน่ใจ คืออยากเห็นแบบนี้เอาคนที่
อยากเห็น
มีความรู้ความสามารถในด้านนั้น
ครับ
มาทำคือไม่จำเป็นต้องเป็นคนอาชีพนั้นนะแต่ว่าต้องพอสนใจอยู่
อืม
ในสาขานั้น
อืม
และมีความรู้อยู่บ้าง
จะได้มีความคิดริเริ่มอย่างที่อาจารย์บอก
จะได้มี มันขาดความคิดที่เริ่ม
อืมมันสำคัญแค่ไหนฮะกับระบบสุขภาพไทย
มันต้องแล้วแต่คนเขา สำคัญเพราะว่าถ้าคุณ
การมีความคิดริเริ่มเนี่ยฮะ
สำคัญคุณจะได้น้อยเคยไปดูว่าที่ไหนก็ทำอะไรบ้างพอจะรู้เรื่อง
อืม
แล้วมีแนวคิดของตัวเอง
อืม
นะว่า
อืม
เราอยากเห็นยังไง
อืม
แต่ถ้าไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเราอยู่ที่คนบอกเนี่ย
อืม
เขาอาจจะบอกมาส่วนหนึ่งที่เราไม่รู้จริงอ่ะ
อืม
ถูกเขาหลอกได้สบายเลย
อืม
แล้วก็จะชี้ไปในทางที่ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจไม่ได้ก็แล้วแต่ เขาบอกขวาบอกซ้ายอะไรอย่างนี้
อืม อืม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 
ผมว่านี่ไม่ได้ แล้วก็แต่ถ้าเป็นหมอเองหรือเป็นคนที่บุคคลที่มีเกี่ยวข้องเลยต้องระวังเรื่อง conflict of interest
อืม
ที่ผมเป็นห่วงนี้
ครับ
เพราะเราดูบางที คนในสาขานั่นเองนะบางทีมันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
อ่า
มันต้องเอาคนที่ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
มาเป็นแต่ว่าเป็นกลาง
แต่มีความสนใจหรือมี background หน่อยนึงมีความรู้หน่อยนึง
มีความสนใจและมีความรู้ ทางด้านนี้นะ
อืม
แต่ไม่ใช่ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเอาพรรคพวกเข้ามาเพราะอยู่เราเป็นพวกนี้อยู่เรามีปัญหามาแล้วเมื่อเร็วๆนี้เอง
ครับ
ตอนที่ปฏิวัตินะเอาคนซึ่ง
อืม
ผลประโยชน์ทับซ้อนนะผมพูดตรงๆตั้งพรรคพวกขึ้นมาเป็นใหญ่หมดในกระทรวงหมดเลย
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ไม่ควร
อืม
เอาคนอื่นที่เป็นกลางกันนี้จะดีกว่า
ครับ ครับอะไรเป็นเรื่องเร่งด่วนของระบบสุขภาพบ้านเราบ้างครับอาจารย์ที่
ผมว่าเรื่องการกระจายอำนาจเรื่องอะไรต่างๆนี่สำคัญเพราะไม่งั้นแล้วเรื่องทรัพยากรถ้าว่าทำให้ดีๆเนี่ย
อืมอืม อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าโรงพยาบาลศูนย์มันจะกำลังขาดทุนอยู่
อืม
กำลังจะแย่
อืม
เพราะถ้ามันล้มไปเนี่ยมันล้มทั้งระบบ
อืม
แล้วผมว่า อยากจะให้รัฐบาลมองในแง่ว่าทำยังไงประชาชนมีส่วนร่วม
อืม
ท้องถิ่นมีส่วนร่วม
อืม
ในการดูแลสุขภาพด้วย
อืม
เน้นเรื่องการป้องกันโรคให้มากกว่านี้เพราะที่ผ่านมาในช่วง10
อืม
ปี
อืม
การป้องกันโรคไม่ได้ทำ
อืม
หยุดอยู่กับที่มัวแต่รักษาใช้เงิน
อืม อืม
รักษาเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอ
อืม
มันต้อง ไอ้หมอเราเนี่ยมันดูแลตอนคนไข้จะตาย มันป่วยแล้ว
อืมอืม
ต้องทำยังไงไม่ให้เขาป่วย
ใช่ไหมฮะ
มันจะประหยัดที่สุดเลยแล้วก็จะสุขภาพเขาดีอายุจะยืนเพราะป่วยทิ้งอายุสั้นมันเยอะแล้วท่านต้องไม่ให้เขาป่วยเลยใช่ไหม
preventive อืม ครับ
เขาจะอายุยืนเพราะผมว่าต้องแต่ผมอยากเห็นประชาชนมีส่วนการที่ไปให้โดยที่ประชาชนไม่มีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเนี่ยนะ
ครับ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ ผมดูนะเอายาหนึ่งราคา100,000ราคา200 บาทถ้าประชาชนไม่มีส่วนร่วมนะแกเอาอันแสนหมด
อืม
แต่ถ้าบอกให้แกจ่าย 10% นั่นนะแกเลือกอัน200 บาทนะเพราะว่าแกจ่าย20 บาท ถ้าเผื่อเอาแสนเนี่ยแกต้องจ่าย10,000
รับผิดชอบแล้ว
แกรับให้มีส่วนรับผิดชอบด้วย
มันพินช์
เพราะทั่วโลกเวลานี้ไม่มีประเทศไหนที่ให้ฟรีโดยไม่มีรับผิดชอบ
อืม
หรือก็ แม้ประกันสังคมมันยังคิดว่าอย่างน้อยประชาชนเขาได้จ่ายมีส่วนร่วมใช้เงินเขาฟุ่มเฟือยก็อาจจะมีปัญหา
อืม
แล้วนายจ้างมีส่วนร่วมแต่การที่ไปให้ฟรีโดยที่ประชาชนไม่ต้องทำอะไรบอกเอ้ยผมเสียภาษีแล้วเสียแวตเสียเวิร์ดมาแล้ว
อืม อืม
มันเจ็บจ้อย มันไม่เยอะมากเลย
อืม อืม
กับค่าใช้จ่ายเนี่ยแล้วเขาไปเนี่ยเขา
มันไกลเกินที่บางคนจะโยงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอืม
แล้วผมเห็นสังเกตนะเวลานี้เนี่ย คนทำประชาชนใช้เงินสำหรับ wellness มากกว่า sickness
อืม
เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องใช้
อืม
รัฐบาลออกให้ฟรีเพราะฉะนั้นก็ไปทำอะไรทำเสริมสวยแทน
อ
ทำจมูกทำหน้าทำอะไรแต่ไม่มีเงินเหลือไปทำพวกนี้เพราะไม่ต้องดูแลสุขภาพ
ืม
แล้วโรงพยาบาลก็ทำแบบนี้ด้วย
อืม
ของรัฐเนี่ยเพราะว่าอะไรแกซื้อเครื่องมือราคาแพงมา
ได้เงินมากกว่าใช่ไหมฮะ
ไม่แกซื้อเครื่องมือราคาแพงมาใช้
อืม
คนไข้ยืนขึ้นแกได้เงินเท่าเดิม แต่ถ้าแกทำนั่นก็ได้เงินสด ไอ้ทำนั่นไม่ได้เงิน มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำไม่ได้ทำทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น
อืม ครับ
มากขึ้น
เอาละครับเรากำลังสนทนาอยู่กับคุณหมอสมศักดิ์โล่ห์เลขานะครับท่านเป็นกรรมการแพทยสภาและเป็นประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยเป็นนายกแพทยสภามาหลายสมัยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าท่านมีมุมมองอย่างไรกับการที่บอกว่าประชาชนต้องมีส่วนร่วมนอกจากประชาชนแล้วนะครับภาคส่วนอื่นของสังคมคงจะต้องช่วยรัฐบาลด้วยเหมือนกันนะครับในการที่จะให้ระบบสุขภาพของบ้านเรานั้นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาปิดท้ายกันในช่วงสนทนากับหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมาครับ